มาแล้วขอบคุณค่ะคุณอะไรนะ
รถสมอน รถเอ
รถเสือ
ใช่ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
น่า
ค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณเด็กยูโรสวัสดีค่ะขอบคุณคุณลุงนะคะสวัสดีนะคะคุณอะไรนะ
จะได้ 40 อยู่ เมโลดี้
คุณแม่วันนี้สวัสดีค่ะ
เมโลดี้
เมโลดี้ยายขอบคุณนะคะยายขอบคุณค่ะ
ช่องเฟื่องบุญเหรอ
ยายขอบคุณ
ฝากช่องเฟื่องบุญชูด้วยนะคุณกระโดดน้องๆใจสมอนปรับที่เลย
อะไรนะ
คุณเมโลดี้
ค่ะ
ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พอดีสัญญาณมีปัญหา
สัญญาณมีปัญหานิดนึงนะคะขอบคุณค่ะ ยายขอบคุณนะคะขอให้รวยขอให้รวยเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
พี่ปูนเนี่ยประมาณเต้เนาะ โอ้ย
11.99 ปูนโรย
600 เจ้าไปละ
ฮะ นี่สตอรี่ขึ้นไหนเหรอ
ฮะ น้องเมย์ขึ้นไรเหรอ
เออแต่ให้ซ่องน้อย ช่องเล็กช่องน้อย
ช่องเล็กจะขึ้นอ๋อช่องเล็กขึ้น
ช่องเล็กจะขึ้น เราตาโตเลย
นี่ไปดูช่องเล็กด้วยนะ
ไปดูช่องใหญ่ด้วยว่างั้น
ช่องเล็กด้วยเด้อ ช่อง มาดูช่องเล็กด้วยเด้อ
ก๋วยเตี๋ยวนี่หมดแล้วบอก
คนดู9คนเลย
ฮะ
เครื่องในโมให้เต้มันบ้านของเครื่องมันเตะมันยกกล่องติดอะไรเลย
ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วบอก โอ้ยเดี๋ยวเตรียมเคยเนี่ยเปอร์เซ็นต์จังเลย เจ้ากินมันเคย แต่เสียเนี่ยเอ๊ะ
เราจะไปขายลุงที่มา
โอ้ย
ดูของยายที่จะไปขายลุงที่มา
คุณนิพาวานคุณพิรม
ตอนนี้ 5 คน
คุณทองสายนะฮะคุณเล็กนะ
เหลือ1 ชั่วโมงแล้วใช่ไหม
โอ้ชั่วโมงครึ่งนะยายสมอน
เหลือ5 คนเอง
ดูโฆษณาให้แน่เด้อ เบิ่งโฆษณาแน่เด้อ
แล้วดูของพี่จะมีนั่นไหม
เข้ามาแล้วสองคน ค่อยตัวนะเอาจะติดคืน
สัญญาณไม่ค่อยดี
เหมือนสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ได้ชัดมากเนาะนะ ฝากให้ด้วยนะครับก่อนจะโฆษณา
ทั้งหมดเหรอ
อ่า
เสื้อยังนาง
ไม่หมุน เรายังแพ็คของ
สมอนชาแนลสมอนชาแนลค่ะ
ใช่ป่ะ บอ ใส่
ร้อยร้อยร้อยนึงขนาดร้อยนึงเสื้อนี่
เอาเสื้อ เสื้อคนก่อนเนาะ
โอ้ยอย่าบอกใคร
ไว้บาง
มีแล้วมีทั้ง
ไลฟ์ของจ่ายเยอะ ได้ถ้ามันเยอะมันของค่ะ